พระอาจารย์อยู่ประเทศไทยมากี่ปี แล้วเจ้าค่ะและรู้สึกอย่างไร ต่างจากต่างประเทศอย่างไรคะที่ฉันไม่เข้าใจว่า ทำไมคนไทยส่วนใหญ่ อยากไปอยู่ต่างประเทศ ขอพระอาจารย์กรุณาแสดงความ เห็นด้วยค่ะครับ อาตมามาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ปลายปี 2521 เท่าไหร่32 ปี และรู้สึกอย่างไร ต่างจากต่างประเทศอย่างไรคะ คือ สำหรับอาตมา คืออาตมาอยู่ อังกฤษ จะว่าไปแล้วเท่าที่จำเป็นพอออกได้ออกไปเลย พอจบมัธยมปลายไปเลย แล้วก็ไม่กลับก็กลับชั่วคราว ไม่เคยอยากอยู่เมืองนอกไม่มีความรู้สึกผูกพัน เลยแต่ว่ามีความดึงดูดมาทางเอเชีย ตั้งแต่ตอนนั้น ก็มา จำได้ความรู้สึกตอนที่ ข้าม ด่านเข้าไปในประเทศอินเดีย ปลายปี อะไรเท่าไหร่18 หรือ 19นั่น19ก็รู้สึกกลับบ้านรู้สึก แบบผ่อนคลายสบาย นะ ก็ ฉะนั้นประสบการณ์ ของอาตมาความทรงจำ ความรู้ความเข้าใจของประเทศอังกฤษ ก็เป็นประสบการณ์ของเด็ก นักเรียน เด็กวัยรุ่น นั้น แล้วก็พอเราบวชเป็นพระมันก็เกิดใหม่ เพราะหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับประเทศอังกฤษเนี่ยมันบางทีก็มันถ้าจำได้มันก็เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง หรือว่าเหมือนก็เป็นเรื่องชาติก่อน เรื่องชาติ คือ เพราะนั้นความแตกต่างกัน มันก็มีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องหลายอย่างที่เหมือนกันก็มีก็คงไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์เรื่องนี้ ทำไมคนไทยส่วนใหญ่อยากไปอยู่ต่างประเทศก็คงไม่ใช่ส่วนใหญ่แต่ก็ ก็ถ้าเป็นคนต่างจังหวัด ก็ยากจน ถ้ามีโอกาสไปแต่งงานกับฝรั่งก็มีความหวังว่า ชีวิตจะดีขึ้นอย่างน้อยทางวัตถุ เราไปที่ไหนที่ เราไม่เคยไปแล้วแต่ว่าที่เราเคยดูในหนังดูในทีวีมันก็ดูน่าตื่นเต้นไปหมดเลย ก็เลยไปที่ใหม่ ไปที่ดูน่าตื่นเต้นไปที่หวังว่าชีวิตจะดีขึ้น มันก็ทำให้คนอยากจะไปอยู่ต่างประเทศกันโดยเฉพาะอังกฤษอเมริกายุโรปพวกนี้ ต้องมาว่าไม่แปลกอะไร แต่ส่วนมากไม่ใช่จะส่วนมากแต่ไปอยู่ที่นั่นผิดหวังก็เยอะเหมือนกันนะบางทีก็เหงา ก็ไปอยู่ มันไม่เหมือนอยู่ในเมืองไทย สรุปว่าอาตมาว่าอยู่ที่นี่ดีกว่า ขอโอกาสเรียนถามขอรับในการเจริญพระกรรมฐานนั้นบริกรรมภาวนาสำคัญหรือไม่อย่างไร และพระพุทธองค์ทรงตรัสเรื่องนี้ไว้ ไร เรื่องการบริกรรม คือ ก็พูดได้เลยว่าในเรื่องของกรรมฐานเรื่องการภาวนาการนั่งสมาธิ ในพระสูตรจริงๆนี้เทคนิคเรื่องรายละเอียดวิธีการเนี่ยจะน้อย วิธีการต่างๆส่วนมากก็ อรรถกถาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์รุ่นหลัง เป็นผู้ที่ คิดหาวิธี ก็ รับหลักใหญ่ จากพระพุทธเจ้าแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับชีวิตลองอย่างนั้นลองอย่างนี้ก็ แต่มีประสบการณ์ของตัวเองประสบการณ์ของลูกศิษย์ลูกหาก็มีการ วิวัฒนาการส่วนใน หลังจากพระพุทธองค์ ปรินิพพานไปแล้วพันกว่าปี ก็มี พระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งเป็นผู้ที่รวบรวมคัมภีร์ต่างๆก็เขียน คัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งรวบรวม คำสอน ในพุทธศาสนา ทั้งหมด และวิธีการภาวนาไม่ว่าในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้มาก ซึ่งเป็นรายละเอียดเป็นเทคนิคเป็นวิธีที่ไม่ปรากฏอยู่ในพระสูตรก็เยอะแต่สอดคล้องกับหลักในพระสูตร เรื่องกรรมฐาน40มันก็ปรากฏอยู่ในวิสุทธิมรรคไม่ได้อยู่ในพระสูตรอันเดิมแต่ก็เอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนในที่ต่างๆมารวบรวมเป็นหมวดหมู่เป็นต้น เรื่องการบริกรรม ก็เป็น วิธีที่นักภาวนา ได้นิยมกันมาตลอดและไม่ใช่เฉพาะในพุทธศาสนาของฮินดู ของคริสต์และคริสต์ตะวันออก ก็มีการสอนให้บริกรรมการบริกรรมก็ เป็นวิธีให้จิตใจได้ อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่วอกแวกได้ผล เป็น ถ้าเราเจริญพุทโธกับ ลมหายใจก็เป็นอุบาย ช่วยให้เชื่อมจิตผู้รู้อยู่กับลมหายใจให้สติไม่ลืมลมหายใจ อย่างไรก็ตามคำบริกรรม มันก็จะใช้ ข้อคิดมันจะถึงจุดหนึ่งลมหายใจ แผ่วเบาสติเราค่อนข้างจะสมบูรณ์ เราจะไม่ต้องบริกรรมแล้ว เพราะสติ มันก็ตั้งมั่นดีอยู่แล้ว ฉะนั้น เราถือว่าคำบริกรรมก็มีบทบาท ในเบื้องต้นของการภาวนา แต่บางทีเรา ไม่บริกรรมแล้ว จิตใจก็ก้าวไปในธรรมแล้วแต่บางที สติเริ่มจะอ่อนลง เราก็ กลับมาเอาคำบริกรรมอีกสัก พักหนึ่งเพื่อตั้งสติขึ้นมาใหม่ก็ได้ ในการ นอกจากการใช้คำบริกรรมเช่นพุทโธ แล้วหรือว่าที่แนะนำ ใช้คำว่าอัตถิอัตถิคำบริกรรม ที่ มีความหมาย จะดีตรงที่ว่ามันจะต่อเป็นวิปัสสนาได้ง่ายอย่างเช่นพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเพราะภาวะรู้ตื่นเบิกบานเกิดขึ้น เราก็ได้เข้าถึงตัวพุทโธไม่ต้องบริกรรมแล้วแต่ในกรณีของอัฐิ ซึ่งเบื้องต้นก็เป็นแค่บริกรรมอัฐิอัฐิอัฐิ แต่พอมันถึงจุดหนึ่งอาจจะเกิดนิมิตของโครงกระดูกแล้วก็สามารถต่อเป็นการพิจารณาได้โดยใช้คำว่าอัฐิเพียงแค่ กำกับไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง นี้ ในการภาวนาบางทีมาถึงจุดหนึ่งเหมือนกับติดขัดเหมือนกับมันจะมีความเครียดหรือความ ถึงขั้นที่เราควร จะปล่อยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็จะติดอยู่ ตรงจุดนั้น ทั้งที่การใช้คำบริกรรม อยู่ในใจว่าปล่อยวาง ปล่อยวางปล่อยวางอะไรเนี่ยเป็นการสอนตัวเอง โดยใช้คำ ประโยคสั้นๆและ คำใดคำหนึ่งที่ จะทำให้เราสามารถ ปล่อยวางหรือว่า ก้าวไปสู่ ธรรมะ อีกขั้นหนึ่งได้ฉะนั้นการที่มี ที่กล่าว คำสอนสั้นๆไว้ในใจในเมื่อมันติดขัดในบางเรื่องก็เป็นอุบายอุบายหนึ่งก็เป็นเรื่องของบริกรรม ด้านการบริกรรมไม่ใช่ว่าจำเป็น ก็เป็นทางเลือกในการภาวนาเหมาะสมคนบางคน ถ้าเราไม่ระวัง บริกรรมพุทโธกับลมหายใจ มันจะ ผิดพลาด อยู่หนึ่ง ว่าจะกลายเป็นเหมือนสะกดจิตคือไม่มีสติอยู่ในนั้นก็พุทโธพุทโธพุทโธมันก็กลายเป็นกล่อมประสาทหลับไปเลยก็มี ออกจากนั้นแล้ว พอเป็นพุทโธพุทโธพุทโธ บางทีจิตก็ ไปเที่ยวไปเที่ยวไปคิดโน้นคิดนี่นี่แล้วก็กลับมาพุทโธพุทโธต่อ เป็น แล้วก็หลอกตัวเองว่าอยู่กับพุทโธตลอด เหมือนกับเด็กเขาดู จะดูทีวี พ่อแม่ก็อนุญาตต้องดู สารคดี Animal World หรือว่าอะไรนี่ที่มันเป็นประโยชน์นี่ก็ดูพอแม่ออกจากห้องแล้ว ดู MTV ฟังเพลงพอได้ยินเสียงพ่อแม่ก็บอก ดูสารคดีต่อ เหมือนกับอยู่พุทโธพุทโธแบบนึงแล้วก็ไปโน่น แล้วกลับมา ดูพุทโธต่อ มันก็ลอกตัวเองได้หรือว่าลืม ถ้าเรา ใช้การนับลมหายใจ ก็จะแก้ในเรื่องนี้ได้ เพราะว่ามันมีเปลี่ยนตลอดเวลามันไม่เหมือนเดิมพุทโธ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  นั้นถ้าเรากำลังมีปัญหากับพุทโธก็เปลี่ยนเป็นนับลมหายใจบ้างก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือพุทโธกับลมหายใจก็เป็นสองคือเรายังควรจะให้ความสำคัญกับลมหายใจมากกว่าพุทโธ อย่าไปกำหนดดูพุทโธก็ลืมลมหายใจ เราถือว่าเป็นพุทเป็นโธเป็นชื่อของลมหายใจ เหมือนกับ พุทเป็นชื่อของลมหายใจเข้าโธเป็นชื่อของลมหายใจออกคล้ายๆนั้น เอา คงจะพอสมควรสำหรับไม้นี้